ในเดือน พฤษภาคมในเดือนนี้นะครับก็ขอให้ท่านที่เกิดในเดือนนี้นะครับจงมีความสุขความเจริญ อายุวนะสุขภละร่างกายแข็งแรง รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเราจะเป็นของ ขอตัวแทนคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมครับก็คงขอเรียนเชิญท่านดรวณิชนะครับ ดรวณิช
สองท่านให้เกียรติกันเลยค่ะเริ่มจากท่านดรค่ะ
ได้นะครับ
เห็นเห็นไปตามบอกพี่แปนแล้วก็พี่แปนก่อน
โอเคครับเป็นตัวแทนของของชมรมครับขอพี่แปนก่อนเหรอโอเคครับพี่แปนก่อนก็ได้ครับ
ท่านประธานธีระกุลชน แล้วก็เพื่อนสมาชิกในชมรมทุกคนนะคะ แล้วคณะวันเกิดพวกเราเหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีทุกข์ มีแต่สุข สุข สุขยิ่งขึ้นไป แล้วรวย รวย รวย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับฝ่ายหญิงตอบไปแล้วนะครับ ท่านประธานนะครับท่านเพื่อนสมาชิก ชมรม ที่ดีที่สุด ชมรมหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เป็นคนที่อายุเยอะแต่มองดูแล้วอายุน้อย เออเจ็ดสิบแปดสิบแต่เดินคล่องแคล่ว นะครับ ก็ ผมก็อยู่หลายชมรมครับแต่ชมรมนี้แหละครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็อารมณ์ดีนะครับท่านคิดสิ่งดีๆเดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามาหาเรา นะครับ ใครคิดสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาหาเราวันนี้ก๊อปปี้ท่านเขมนัสเมื่อคืนนะครับ ที่เจริญโฮเทลนะครับถ้าท่านคิดสิ่งดีๆสิ่งดีๆต่างๆก็จะเข้ามาหาเรา ถ้าท่านคิดสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีต่างๆก็จะเข้ามาเพราะมันเป็นกฎแห่งการดึงดูดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ที่เรามาเจอกันทุกวันนี้นะครับไม่มีบังเอิญ ยืนยัน มันเป็นเวรเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อนว่าจะต้องมาเจอกัน นะครับเจอกันแล้วรักกันเจอกันแล้วอิจฉากันเจอกันแล้วฉิวกันนะครับเดินคนละถนนฉิวบักปอบอีก อำคุยกับเขาแล้วยังยังเป็นอย่างไรฉิวขึ้นมา นี่มันหลายชาติมานะครับเห็นท่าเดินฉิวแล้ว นะครับ พรที่ได้รับวันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับไล่มานะครับทุกคนมาถึงท่าน manop คนสุดท้าย ก็น้อมรับ น้อมรับด้วยความขอบคุณอย่างยิ่งและขอให้พรต่างๆนั้นย้อนคืนไปหา พวกท่านทุกคนนะครับ และยิ่งกว่านั้นนะครับ คิดเงินก็ให้มันได้เงินคิดทองก็ให้มันได้ทองเพราะตอนนี้มันสี่หมื่นกว่าแล้วนะครับคิดทองให้ได้ทองนะครับนอนหลับให้ได้เงินหลายหมื่นตื่นขึ้นมาให้ได้เงินหลายแสนนะครับเงินทองเต็มรถแหวน
ขอบคุณครับ
ถ้ายังไม่
ตามจริงท่านดรวณิชท่านแต่งกลอนนะคะ ทราบว่าท่านแต่งกลอนให้กับสมาชิกที่เกิดในเดือนนี้
ครับ
ค่ะก็อ่านในไลน์แล้วกันนะคะกลอนค่อนข้างจะยาว ค่ะ
ครับ
ท่านจะแต่งเองเดือนหน้าขอบ้างนะคะเดือนหน้าวันเกิดพี่เปรมแล้วต้องแต่งนะ ภาคบังคับแล้วนะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
คร
ก่อนก่อันจะตัดเค้กนะคะขอเชิญถ่ายรูปค่ะขอขอเชิญยืนเป็นเส้นขนานค่ะ
บ อายุ